โอเค ก็สวัสดีครับอยู่กับผมตอนนะครับใน Minecraft Hardcore อาร์ พี จี นั่นเองนะก็ อ่า part ที่แล้วใช่ไหมเราไป Nether อุปกรณ์เราไม่พร้อมนะอ่า ตอนนี้เรา มีอุปกรณ์พอจะไป ต่อกรได้แล้วมั้งอ่าแต่ protection ผมน้อยมากเลย protection หนึ่งเอง โดนตีตายไปนะอ่ะไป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  หางธนูรอเลย โอเคครับ โอเคไป นะก็ งานหลักของผมเลยเนาะก็คือการ หา Nether Quartz นั่นแหละนะก็ ผมจะมาทำ Simple Storage นะซึ่ง อู้อันนี้เชื่อมไหนอะอ่า ถ้าเรามีไอ้นี่มาแปลกอันหนึ่งเราก็จะไป โอเคนะผมลงไปเก็บของได้ไหม อ่าโอเคอ่ะลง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  โอเค Nether Banana นะ อู้มีอันนี้ด้วย เอ๊แต่ว่าผมไม่ได้เอานี่มาเนี่ยผมกลัว ผมกลัวมันพังมากเลยอะไอ เนี่ยอ่าอันนี้ไฟฉาดไฟฉาดมัน เอาไม่ได้ รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น โอ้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  piglin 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 อืม อืม คือกลัวไปดาบเราแรงนะ อู้ อู้ นี่มัน อู้ดาบ speed เหรอ พอๆกับไอ้นี่เราเลย หรืออะไรหรือใส่แล้ว speed วิ่งไวขึ้น นะก็จะมีเจ้าตัวพวกเนี้ยซึ่ง ผมไม่รู้ว่าหยิบมันไปได้หรือเปล่า ไม่ได้เนาะ ซึ่งไอ้ตัวพวกเนี้ยมันไม่ตีเราอะอ่าน่าจะใช่ เรายกเว้นไอ้ตัวที่เป็นหัวหมูเมื่อกี้ไอ้ แล้วก็เดี๋ยวได้ไปใส่ใจมันนะไประวังไฟด้วยนะ protection เรา ถึงเราจะเป็นเกาะอ่าไอ้นี่แล้วก็ตามนะ แต่ว่าก็ระวังตัวไว้ก็ดีนะ นี่ ผมมี fortune แล้วเนาะตอนนี้ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยอ่ะใช่ไหม ใช่ไหม เออ ซึ่งด้วยความที่ผมมี fortune อะทำให้ผม สามารถเอา Nether Quartz กลับไปได้เยอะมากๆก็หาต่อไป นะแล้วก็ขออนุญาตเปลี่ยนมือแล้วกัน นะก็นี่เลย แต่ต้องระวังเท้าให้ดีนะ ไม่งั้นอาจจะตายได้นั่นเองนะ ก็ผมก็มาหา Nether Quartz นั่นแหละเออ นะแล้วก็แร่นรกเดี๋ยวผมว่า น่าจะเป็นของที่เหนือกว่าไอ้นี่แล้วเนาะ อันนี้ไอ้แร่เนี้ยไม่รู้ว่าสูงกว่า diamond แล้วหรือยังนะ แต่ผมว่าน่าจะสูงกว่าแล้ว นะซึ่งไอเนี้ยมันเอาไปทำเป็นแร่สีม่วงได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แร่สีม่วงคือแร่ที่เอามาเคลือบเหนือกว่าแร่ Nether นะ ซึ่งแร่ Nether อ่ะถ้าเป็นวานิลาสูงสุดแล้วใช่ไหม แต่ของอันเนี้ยมันจะมีอีกแร่หนึ่งเป็นแร่สีม่วงนะ ซึ่งสามารถเอามาเคลือบดาบได้ นะ ก็อืม เออโอ้ยตกลงไปตายแล้วเนี่ย โอ้ ทำไมมันอันตรายอย่างงี้ โอเคเนาะเจอ Nether Nether Quartz ละ เรามาเพราะเหตุนี้นะโอเคเนาะนี่ fortune เนาะก็ เก็บไปสัก อืมผมต้องการเท่าไหร่สอง stack ก็เหลือๆแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวผม เดี๋ยวว่าผมจะไปเก็บไอ้นี่ด้วยเนาะ glowstone เออ ซึ่งเป็นหนึ่งในของที่ผมอยากได้มากเลย ผมเห็นมันอยู่นะใกล้ๆบ้านเราเนี่ยแหละนะตรงนั้นเป็น home ใช่ไหม อืมผมขอไปปีนป่ายหา glowstone หน่อยแล้วกัน อ๋อแล้วก็ดูทำเลตรงที่ไอ้นี่มันเกิดด้วยเนาะ เพราะว่าผมว่าควรน่าจะทำฟาร์มทองเนาะแต่น่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะเพราะว่าอุปกรณ์ผมยังไม่พอนะ เดี๋ยวเราอุปกรณ์ผมครบก่อน แล้วมาอืม ฉีด glowstone อ่ะอยู่ตรงนู้นหนึ่งอัน เฮ้ยไอ้ดอกไม้เนี่ยมัน มัน มันดอกอะไรอ่ะอ่าผมอยากรู้นะเนี่ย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 ไอ้ ดอกไม้อันเนี้ยผมขึ้นไปเก็บได้ไหม ผมอยากรู้ว่ามันเอาไปทำอะไรได้ นะดอกไม้เนี่ยขออนุญาต โอเคติดอะไรอ๋อติดโซ่ อ่าเปลี่ยนวิธีก็ได้ ไต่ขึ้นไปครับไต่ขึ้นไป ตอนลงต้องระวังนะ pickaxe เราขุดไวมากนะครับ อู้ อืม ทำอะไรได้เอ่ย ขออนุญาตนะ ไฟที่ไหนแล้ว โอ้ ไอเนี่ย I L I โอเค อืมทำอะไรไม่ได้นะเหมือนเป็นของไบโอมเฉยๆ เนาะซึ่งก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ขนาดนั้น โอเค ลงแบบดิจิตอลโอเค ผมว่าเวลาไปเก็บ glowstone ดีกว่านะ เสียเวลา เออ ไหนนะ อ๋อ อยู่ตรงนู้นหนึ่งอันใช่ไหม ไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ อืม ตรงนี้มีลาวาต้องระวังด้วย ตรงนี้มีลาวา ตรงนี้ล่ะ โอเคนะ เดี๋ยวได้ได้ได้เออ ต่อทาง ต่อทาง ระวังหลังด้วยนะ ว่าผมเอาแน่เอานอนไม่ได้กับพวก piglin แหละ อ่า ซอมบี้ pigman นะ แต่ในเวอร์ชั่นใหม่เปลี่ยนชื่อแล้ว ผมเรียกว่า หมูนรกเหมือนเดิมแล้วแหละนะ ก็ใช่หมูนรก อืม ไม่มีชื่ออื่นแล้ว ชื่อนี้แหละ เพราะสุดละ อืม อันนี้ อ่า magma block เนี่ย อ๋อ เนี่ยนะ ถ้าจำไม่ผิด อ่า magma block มันเอาไว้ทำฟาร์มทองใช่ไหม นะ ก็ เนี่ย แต่ถ้าเดินวันนี้ก็เจ็บเหมือนกันนะ อืม เตรียมขึ้นไปเก็บ glowstone ดีกว่า เราหมดเสียเวลาละ อืม อืม แม่งอยู่ มันอยู่กลางลาวาเลยย่า มันไม่มีที่อื่นขึ้นแล้วเหรอ มันขึ้นอยู่กลางลาวาเนี่ย อืม เรายังไม่มีปีก ปีกอีเลท่าเราก็ไม่มีนะ หล่นลงไปนี่แบบ กลายเป็นโกโก้ครันช์ นะ ก็เตรียมตัวกลายเป็นโกโก้ครันช์ได้เลยถ้าหล่นลงไป โวโวระเบิดเลยตูม ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น มาจ่อตรงหน้าไม่กลัว กลัว jump scare กลัวแบบ กลัวมาตุ๋ยหลังมากกว่า เออนะ ตุ๋ยหลังนี่คือแบบจบเลยนะชีวิตอะ ไปเที่ยวเลย โอเคนะ โอเคยับต่อไป ต่อครับต่อ ต่อ ต่อ โอเคนะ เดินระวังระวัง อย่าจะหล่นลงไป โอเคเนาะ ถึงที่หมายแล้ว glowstone ใช้ fortune ขุดได้หรือเปล่า อืม ไม่แน่ใจ ผมขอลองใช้อันที่มี fortune ขุดก่อนแล้วกัน โอเคนะ โอเค โอ้ได้คอร์สมาด้วย เอา รู้สึก mod เนี้ย ถ้าเราหล่นลงมาจากที่สูงมากๆอ่ะ มันจะติด stun ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด เนาะ แล้วเราก็กลับได้แล้ว ไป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  ไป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  เดินอย่างระมัดระวัง โอ้ย ติดสตัน ก็คือถ้าเราหล่นลงมาจากที่สูงมากๆนะ เราจะติด stun แป๊บหนึ่งเนาะ เป็นของ mod ผจญภัยนั่นแหละ อืม มันก็เป็นอะไรที่ดีนะ มันตีเราไหมตัวเนี้ย ผมถือดาบไว้ดีกว่า ผมไม่มั่นใจกับพวกนี้เลย นะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ผมว่างๆ เดี๋ยวค่อยไปตะลุยหาปราสาทเนเธอร์นะ ซึ่งตอนนี้เราควร อ่า หาอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้อีกนิดนึง เนาะ แล้วก็ protection ผมมันน้อยด้วยแหละ ผม อ้าว โอเคนะ โอเค โอเคเนาะ ก็ถามว่าผมทำอะไรมั่งใช่ไหมหลังใหม่ก็ อ่าโอเคนู่นเนาะ ก็เป็นฟาร์ม ฟาร์มอ้อย ใช่ใช่เอาเอาเอาตั้งงาน frame rate ก็ไม่ drop นะก็มีฟาร์มอ้อย sugar cane เอาแล้วก็ฟาร์มข้าว sugar cane เนี่ย ก็คือเดี๋ยวผมก็จะ เอ เอฟ เค ไว้เนาะ เพราะว่าผมเพิ่งจะ เอ เอฟ เค ไปเนาะ เอา banana กินแล้วได้เลย แค่นี้เหรอ ไม่มีประโยชน์ ใช่ ไม่มีประโยชน์ แล้วก็ส่วนค้อนอันนี้เดี๋ยวผมจะทำ เดี๋ยวผมจะเลิกใช้ท็อตแล้วนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอันนี้แทน ก็ตอนนี้เราได้ Nether Quartz มาสอง stack ไก่ครึ่งหนึ่งนะครับก็อันนี้มันเหมือนดาบใน Terraria เลยอ่า Attack Damage หกเนาะ ยังไม่ได้ Enchant เนาะ ก็ถ้าได้ Unbreaking กับ Sharpness ก็เป็นอะไรที่ดีอยู่ ตีไวไหม คาตานะตีไวกว่านะ อืมทำไมมันคลิกรัวๆได้อะยังไง ก็ไม่นะ อืม ยัดไปยัด ก็ไม่มีอย่างอื่นเนาะ โอเค ยัดไปยัดไป นะก็เอามาอัปเกรดของได้นั่นเองเนาะ ผมก็อัพ quick charge นะซะส่วนใหญ่ เพราะนี่ อ่า ถ้าเป็น อ่า จะบอกก่อนว่าวาลิลา วาลิลา ไอ้นี่ไม่สามารถทำ quick charge ได้เกินสาม สามหรือห้าเนี่ยแหละ ผมไม่แน่ใจเนาะ แต่อันนี้มันเป็นของ mod นะ ก็ อืม โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะ อ่าโอเค ประมาณนี้เนาะ ก็อันนี้มันเป็นของ mod มันเลยทำได้นะ ซึ่ง การที่ยิงได้สแปมอย่างเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่ดีเนาะ เอาจริงดูเหมือนนะมันจะตีเราไม่เข้านะมอน หลังจากที่ผมมีชุดเกราะอันนี้นะ แต่ว่าผมบอกเลยว่าถ้าเป็นตัวดาวเยอะๆ คือตายเหมือนกันนะ อ๋อ แล้วก็ผมไม่ได้อัปเดตนะ ช่วงนั้นผมไปตะลุยรังออกมาด้วยนะ ก็เนี่ยเห็นนะเนี่ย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 เห็นนะ แหมแมงมุมเนาะ น้องแมงมุมเนี่ย อันนี้มันมี buff ด้วยเนาะ คือมอนตอนนี้มันจะมี buff ด้วย ก็คือ โอเค อุ้ยนัดเดียวตายเลย แรงเวอร์อืม อืมตาย โอ้หรือมันเด็ดมันมันก็แรงอยู่นะ ใช้ได้แหละ แต่ว่ามันจะมีตัวประหลาด ซึ่งไอ้พวกนี้มันม็อบธรรมดาใช่ไหม มันจะมีพวกโทร โทร โทรหรือออกเนี่ยแหละ มันผมไปบุกรังมันมาแล้ว คือตอนนั้นยังไม่มีหน้าไม้อันนี้นะ ผมมีแต่โบกากๆที่เป็น iron bow อะ คือผมยิงประมาณ ยี่สิบมั้ง ยี่สิบถึงสามสิบนัดเนี่ยแหละ กว่าจะตายอะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือแบบตอนนั้นลูกธนูผมก็เบามากด้วยนะ โอเคเนาะ อันนี้ก็ อันนี้เป็น crimson iron นะ ซึ่งมันเอามาเผาได้นะท่านจะ โอเคนะ มีอันนี้ คือเนี่ยผมหาแร่อันนี้อยู่นะ อ่า มันอ่านว่าอะไร พาราดอกอะ ไม่น่าใช่ อันนี้คือ อ่า เอาไว้เลี้ยงมังกรนะ ซึ่งผมยังไม่เจอนะ เจอแต่ตัวที่มันมาตีเรา ขี่ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ซึ่งไอ้แร่เนี้ย หาได้จากไหนไม่รู้ ไอ้เนี่ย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  น่าจะใน Nether นะ ซึ่งหายากมาก โอเค เอาไปเผาเนาะ อ่า โอเค นี่นี่นี่เผาแล้วก็ อันเนี้ย ถ้าเคลือบอันเนี้ยจะทำให้ตีติดไฟด้วยนะ แล้วก็ชุดมัน ผมไม่แน่ใจว่าชุดมันกันไฟหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ ก็จะมีของพวกนี้ โอเค อันแนวอร่อยก็อตอะไรพวกนี้นะ ไอ้เครื่องพวกนี้มันเป็นเครื่องของมอดแน่แหละนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามัน ไอ้เครื่องพวกนี้มันทำอะไรได้ โอเคเนาะ ก็ นี่เลยเดี๋ยว อ่าโอเค เดี๋ยวผมเอาลองเอาแร่นี้เผาดูก่อนนะ โอเค แล้วก็คลิปหน้า คลิปหน้าอาจจะเป็นคล้ายๆทำแบบ speed play อะไรพวกนี้เนาะ ก็คือ อ่า ไม่ใช่ speed play แบบเล่นปุ๊บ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 แล้วจบนะ ไม่ใช่ อันนั้น อ่า จะเป็นแนวแบบ อ่า เขาเรียกนะ คือเวลาผมสร้างเนี่ย จะได้ดูสดๆเลยว่าผมสร้างนะ แต่ว่าผมจะ speed คลิปให้แล้วกัน นะ ก็ อ่า Minecraft ผมอาจจะไม่ตัดอ่ะ คือแบบไม่ตัดชึบแล้วไปหน้าตัดไปเลยนะ ผมอาจจะทำเป็น speed แทนนะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าแบบ เออ ผมเล่นจริง คือผมเล่นจริงๆ ไม่ได้แบบไปไอ้ทำอย่างอื่นเนาะ อ๋ มี sugar เอามาให้ดูแล้วเนี่ย อ่า แล้วก็มีตรงนั้นเนาะ แล้วก็รองเท้าเนี้ย ผมไม่มี อ่า ผม รองเท้าเหล็กผมมันจะมีเดินบนน้ำได้นะ ก็คือ อ่า Frozen ใช่ไหม Frost Work หรืออะไรสักอย่างเนี่ย น่าจะใช่เนี่ย Frost Work นะ เวลสาม ซึ่งมันดีมากๆเลย เพราะว่าตอนผมไปสำรวจผมใช้เนาะ แล้วผมก็มีอีกอันนึง ซึ่งผมกำลังจะมาอัปเกรดเนี่ยแหละนะ ก็ ของมันต้องมีครับ แล้วก็ใส่ไป แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเวลหนึ่งนะ อ่า เห็นนะ ด้วยความที่มันเป็นเวลหนึ่งเนาะ ก็คือเราไม่สามารถแบบวิ่งกระโดดได้เนาะ ก็คือวิ่งกระโดดก็คือแบบกระโดดแล้วแบบเห็นนะ น้ำแข็งมันไม่โผล่เนาะ ก็เดี๋ยวมีเวลาผมจะอัพเนาะ อัพให้มันเลเวลสูงๆกว่านี้หน่อย แล้วก็ตอนนี้ผมได้ Nether Quartz มาแล้ว ดีมากๆเลยอ่ะ อ่า แล้วก็ Glowstone Glowstone ผมจะเอามาใส่คอร์สนะ ซึ่ง อ่า ที่อัปเกรดอยู่ไหนเอ่ย อ่า ถามว่าทำไมผมถึงเอามาอัพใส่ค้อนใช่ไหม Glowstone ก็นี่เลยนะ ก็ชวิง อ่า ความคงทนอาจจะหายไปนิดๆหน่อยๆเนาะ แต่ว่ามันทำให้เราทำอย่างนี้ได้ อ่า ซึ่งเราไม่ต้องใช้ถ่าน เราเก็บถ่านไว้เผาของดีกว่านะ ก็คือเราสามารถเอาวันเนี้ยวางไฟได้แทนท็อตเลย เราจะได้ไม่ต้องแบกท็อตไปเยอะๆเนาะ โดยปกติเวลาคนสร้าง Minecraft เนี่ย เวลาสร้างของสร้างอะไรพวกเนี้ย คือเราต้อง craft torch แล้วก็พกแม่งไปเยอะๆเลยอะ เพื่อที่แบบเอามาวางไม่ให้มอนมันเกิดเนาะ แต่ว่าถ้าเรามีอันเนี้ย อ่า เป็นไอ้ค้อนเหลืองเนี่ย ค้อน ผมเรียกค้อนเหลืองแล้วกันนะ ค้อนเหลืองเนี่ย มันสามารถใช้เนี่ยสะดวกสบายนะ ไม่ต้องแบกท็อตให้หนักกระเป๋าใช่ไหม เออเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูตรงฟาร์ม เอ็น พี ซี เนาะ อันนี้เก็บไป ไม่ได้ใช้ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน อ่า เคมีโล่ โล่ใช้ จริงโล่มันทำโล่ของ mod ได้ด้วยนะ แต่ผมยังไม่ได้ทำเลย โอเคเนาะ ก็ อ่า เดี๋ยวพาเดิน เดิน อ่า เดิน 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 โอ้ วิ่งไวขึ้นเยอะเลยเนาะ โอเคนะ อันนั้นฟาร์มเหล็กใช่ไหม ผมให้ดูแล้วนะ ก็ ก็จะมีฟาร์มวิลเลจเจอร์ อ่ะ ตรงนี้เห็นไหม เนาะ สามสี่ เดี๋ยวไม่ใหญ่ โอเคนะ อ่ะ เห็นปะ ก็คือ แต่เราต้องมีตัววิลเลจเจอร์ก่อนนะ ถึงจะทำได้เนาะ ก็มันจะ น้องๆบางคนอาจจะเคยเล่นแล้วแหละ เพราะว่าใครที่เล่น mod บ่อยๆ ก็จะรู้นะ มันคือ mod อ่า Easy Villager ใช่ไหม เออ น่าจะชื่อนั้น เนาะ ก็จะมี trade เนี่ย จะมีอาวุธขายด้วยเนาะ ก็ถ้าเป็นวอลลิลาก็ถือว่าเป็นพ่อค้าที่ขายอาวุธก็พอตัวอยู่เนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะโดนเอาไปเปลี่ยนนะแบบ เหมือนแบบให้ซอมบี้ไป มันจะมี มันจะมีห้องเอาไว้ทำให้กลายเป็นซอมบี้แล้วกลับมาด้วยเหมือนกันเนาะก็ อ่าเนี่ยก็อันนี้ก็รอมันโตอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มาทำอย่างนี้ได้เนาะอันนี้คือ อันนี้คือฟาร์มเหล็กนั่นเองเนาะ ก็เนี่ยนะ นะฟาร์มเหล็ก อย่าดูนะอย่าดูนะ อ่าเห็นนะเห็นนะ เนาะก็คือฟาร์มเหล็กนั่นแหละก็คือ ในเมื่อเราเล่น mod เนาะเราก็ใช้ mod ใช่เนาะมันก็จะมีมาให้นะ โอเคเนาะนี่ จะมี mod มาให้เนาะ ซึ่งถามว่าอาวุธ tier สุดท้ายใช่ไหมที่ผมอยากทำเลยนะ ก็คือ อันนี้มันโหดแล้วใช่ไหม มันจะมี เขาเรียกว่าไงอะมัน เนี่ยนะมันสามารถเอาอันเนี้ย มันมาเคลือบได้อีกนะมันเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเนาะ เนี่ยเนาะ แต่ว่าอันที่ผมสนใจก็คือตัว ultimate เนาะ ซึ่งเป็นของที่ชิ้นสุดท้ายน่าใช้มากเลยนะ ก็คือมันจะรวมความสามารถทุกอย่างของทุกแร่เนาะ อันนี้เนาะ ultimate ใช่ไหม อ่าอาจจะอ่านผิดก็ได้นะขออภัยด้วยแล้วกันนะก็ ไปเดี๋ยว เดี๋ยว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  อืม ผมอยากได้เอ่อไอ้นี่เลเวลสามจังเลยอ่ะ ก็คลิปนี้ถ้าน่าเบื่อต้องขออภัยด้วยนะก็ เดี๋ยวคลิปถัดๆไปก็เดี๋ยวผมจะพาไปแบบตะลุงตะลุยมั่งแล้วนะ อ่าเดี๋ยวให้ดูเนาะผมก็ได้ถางภูเขาตรงนี้ทิ้งไปแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแนวอัปเดตให้ดูแล้วกันผมเล่นอะไรไปบ้างนะก็นี่เลย หรือใครแบบว่าพี่ แบบมันดูไม่สะใจอะไรอย่างเงี้ย ผมก็มีแฟนเพจด้วยเนาะแต่ว่าอ่า ผมกำลังฝึกทำอยู่เนาะในการตัดคลิปแล้วเอาแฟนเพจมาใส่เนาะแต่ก็คือแบบเดี๋ยว ผมกำลังฝึกอยู่แต่ผมยังใส่ไม่เป็นนะผมทำตามเขาแล้วแหละแต่ว่ามันไม่ขึ้นนะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าคราวหน้า นะ ก็ เดี๋ยวผม เวลามันเหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวผมเนี่ยนะ โอเคผมจะพาไปดูรังออกดีไหมอ่านี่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  ตรงนี้เนาะเห็นไหมเห็นไหม ตรงนี้คือรังออกเนาะอู้อู้อู้ โอเคนะพื้นมาละลาย ก็คือรังออก รังออกเนาะก็ที่ผมไปบุกมานะ แล้วก็ทีแรกอะ่ะผมยังไม่รู้ว่า mod เนี้ยมันทำอะไรได้เนาะ อ่า Easy Villager เนี่ยใช่ไหมอันนี้ Easy Piglin โอเค ก็คือผมก็เลยมาทำฟาร์ม Villager ไว้ตรงนี้โอเคนะเนี่ย เนาะ ทีแรกผมก็มาทำฟาร์มวิลเลเจอร์ไว้ตรงนี้ ซึ่งสรุปปรากฏว่า อ่า มัน พอผมก็ไปลองดู อ้าว mod นี้มันก็ใช้ง่ายเนาะ ก็เลย เปลี่ยนไปเล่น mod ใช้ mod ของ mod แทนนะ โอเคนะ พาไปดูรังออกไหม แต่ว่าออกมันตายแล้วนะ แป๊บแป๊บแป๊บเวลาเหลืออีกนิดนึง พาเดินไปดู เนี่ยมัน เขาเรียกไง มัน มันเดิน มันเดินแบบไงนะ คือถ้าเป็นเวลสูงๆอ่ะ มันจะขยายแผ่นอย่างใหญ่เลยนะ แล้วเราก็เดินไปได้นะ ก็คือเราไม่ต้องใช้เรือแล้วแหละ อัพ dex ให้วิ่งไวๆพอนะ เนี่ย ผมกำลังอัพ dex อยู่ พอเราวิ่งไวมันก็เดินบนน้ำได้นะ ไหน นี่มันถูกทิศปะเนี่ย อืม อืม ตอนนี้ผมอยู่ไหนเนี่ย เอาไปไหนเลย เอ้า เดินอ้อมโลก ดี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 นะ ก็ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูแล้วกัน อ่า อาจจะเป็น อาจจะมีการ speed creep เกิดขึ้นนะ อ่า นิดนึงนิดนึง จะได้ไว จะได้ไว Say yes say yes ไม่ได้เป็นว่าทาม เดินมาถูกปะเนี่ย อ่า เดี๋ยวกลับลำบากนะ นู่นนู่นนู่นบ้านอยู่ สองร้อยกว่าบล็อก เดินมาถูกปะเนี่ย ไปไหน อ๋อ โอเค ก็ไกลอยู่แหละเนาะ ผมอาจจะไม่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรนะ เพราะว่า เอ็น พี ซี มันมี bookshelf มีอะไรขายนะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ เอ เอฟ เค ทิ้งฟาร์มอ้อยไว้ เสร็จแล้วผมก็ โอเคนะ เห็นไหม reload อย่างไวอ่ะ คือ โอ้โห แบบ อย่างไวอะครับ ตรงนี้ตรงที่เราโดนนางเงือกดูดไปใช่ไหม ใช่ปะ ผมจำได้อยู่มั้ง น่าจะใช่นะ เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปอ้อมไป หวังว่าจะไม่เจอมังกรนะ แต่ถ้าเจออาจจะสู้ได้ก็ได้นะ เพราะตอนนั้นคือผมเจอแล้วสู้ไม่ได้นะ ผมต้องหนี แล้ว ของกินไหมอ่า ทำแล้ว อ่า โอเค อ่า ตอนนี้ อ่า มันอาจ ผมอาจจะ speed คลิปมาถึงตรงนี้เลยเนาะ ก็ นี่เนาะ ก็คือผมอ่ะ มี อ่า forge work ใช่ไหม เนี่ย เห็นปะ ผมก็โยนไอ้นี่ทิ้งไว้อยู่ ก็คือเนี่ย มันก็เนี่ยนะ ก็คือมันมีออกอยู่เนาะ ตอนนี้ผมฆ่าทิ้งไปแล้ว ซึ่ง ผมยังเก็บไอ้นี่มาไม่หมดเลย โอเคนะ ขออนุญาตเก็บแล้วกัน เพราะว่าเราจะใช้เหล็กจำนวนมากเนาะ เนี่ยเนาะ ก็ผมก็ฆ่าไปหมดแล้วแหละออกอะ มันมีอยู่ตัวเดียวเนาะ เฮ้ย หรือยักษ์ตาเดียวไม่รู้ เอาเนาะ ก็ตามนี้เลย แล้วข้างๆกันมันก็สปอนทับกันนะ เป็นเนี่ย ซึ่งผมก็ยังเข้าไปสู้ไม่ได้นะ โอเคนะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะ แล้วก็ผมอาจ อ่า ไม่อาจละ โอเคเนาะ ก็ขอตัดคลิปจบแต่เพียงเท่านี้เลยเนาะ ก็สำหรับใครที่รับชมมาตั้งแต่ อี พี แรกก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยเนาะ สำหรับคนที่กดแล้ว กดแชร์ กดกระดิ่งให้หน่อยด้วย อ่า ก็ได้นะครับ ครับ